สวัสดีครับวันนี้ไฮโลช่างพง มีสินค้าตัวใหม่นะครับเซ็นเซอร์ จับเอี่ยวเดียว รู้เอี่ยว 100% ถ้าสั่นเล่นเอี่ยวไม่สั่นเล่นตัวอื่นนะครับรับประกันสินค้าอยู่1ปีทั้งความแม่นและประกันความเสียหายนะครับ อุปกรณ์ขนาดก็ใกล้เคียงกับไฟแช็กนะครับผม ขนาดก็ราวๆสักประมาณ8เซนติเมตรความกว้างประมาณ 2.5 เซนติเมตรนะครับ ครับตัวไม่ใหญ่ครับพกตัวเดียวจบครับลูกอุปกรณ์วัดดวงทั่วไปนะครับลูกฝาวัดดวงจานวัดดวงนะครับจะเล่นลูกขุ่น ลูกสเก็นลูกใสเล่นได้หมดนะครับผม ตัวนี้งาน ล่าสุดเลยนะครับชิปมาจากเกาหลี ตรงนี้ เราไปเล่นอุปกรณ์คนอื่นได้เลยไม่ต้องพกอุปกรณ์เราไปพกแค่ตัวเดียวลูกของคนอื่น นะครับตัวนี้ไม่ใช่ตัวคำนวณนะครับไม่ใช่ตัวคำนวณเสียงครับ ครับลองชมกันดู ยิงสูงได้ประมาณ เกือบเมตรครึ่ง2 เมตรนะครับ ไม่มีเอี่ยวนะครับไม่สั่น นะครับไม่มีเอี่ยวนะ ครับผม ดูกันนะกรณีมีเอี่ยว เครื่องจะสั่นนะครับยิงจากข้างๆได้นะครับข้างๆคือลักษณะข้างนะครับลักษณะข้างไม่จำเป็นต้องค่อมบนฝานะครับยิงจากข้างๆนะครับ ครับชมนะครับ ครับ ไม่มีไม่สั่นลูกข้างไม่เข้านะครับ ครับไม่สั่นนะครับ ลูกข้างไม่เข้านะครับ ครับผม ก็รีวิวเบื้องต้นนะครับผม ครับผม ตัวนี้ก็ เป็นเอี่ยวตัวเดียวครับเล่นงานจบง่ายครับตัวเดียวเลย ครับผม ถ้าเกิดว่าสนใจก็ติดต่อมานะครับทางเราก็มีใบประกอบการนะครับผมใบประกอบการถูกต้องนะครับ ครับผม ตัวนี้ รับประกัน1ปีความแม่นความเสียหายนะครับไฮโลช่างพงไฮโลไฮเทคจำหน่ายอุปกรณ์โกงและ อุปกรณ์ไพ่ทุกชนิดนะครับติดตั้งเอ็กซเรย์แก้ไขเอ็กซเรย์แก้ไขอุปกรณ์ไฮโลทั่วไปทุกชิ้นงานรับประกัน1ปีครับสนใจโทร 0620723040 ID LINE 0620723040 ขอบคุณมากสำหรับการรับชมครับ